สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel ครับ วันนี้มีบ้านสวยๆที่เชียงใหม่มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นบ้าน 61 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 167 ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องซักล้างนะครับ ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะครับ โรงรถจอดได้ 2 คัน เป็นบ้านที่มีวัสดุมาตรฐาน มีชานระเบียงบนบ้านเพื่อพักผ่อนชมวิวดอยสุเทพนะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ หลังบ้านไม่ติดใครนะครับ เป็นบ้านที่มีความสงบสุข มีความเป็นธรรมชาติ หมู่บ้านน่าอยู่เป็นบ้านในโครงการนะครับ เพื่อนบ้านน่ารัก มีสนามเด็กเล่น ให้เด็กได้เล่นด้วยนะครับ สะอาดปลอดภัย แถมยังสะดวกสบายครบครันนะครับ มีรปภ. 24 ชั่วโมง ขายเพียงราคา 6,800,000 บาทครับท่านผู้ชมฟรีโอน เป็นบ้าน 61 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 167 ตารางเมตร บ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องซักล้าง ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ บ้านตกแต่งรอบบ้านสวยงามนะครับ มีต้นไม้ มีสนามหญ้า มีสวนหย่อมนะครับ จอดรถได้ 2 คัน วัสดุได้มาตรฐานนะครับ เป็นบ้านในโครงการ ขายเพียงราคา 6,800,000 บาทครับท่านผู้ชมฟรีโอน เป็นบ้านที่อยู่ใกล้สนามกอล์ฟล้านนานะครับ ใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่เพียง 3 นาที ใกล้อบจ.เชียงใหม่ 3 นาที ใกล้สนามกีฬา 700 ปี โรงพยาบาลนครพิงค์เพียง 5 นาทีนะครับ ใกล้โรงเรียนนานาชาตินครพายัพ 5-7 นาที ใกล้สนามบินเชียงใหม่และตม.เพียง 15 นาที ใกล้โรงพยาบาลล้านนา โรงพยาบาลกรุงเทพ 15 นาที ใกล้เซนเฟสเมย่าเพียง 15 นาทีนะครับ ใกล้กับร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ฟิตเนส ตลาดสด บ้านท่อ และตลาดสดท่าเดื่อนะครับ ปั๊มน้ำมันอีกมากมาย ขายเพียงราคา 6,800,000 บาทครับท่านผู้ชมฟรีโอน เป็นบ้าน 61 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 167 ตารางเมตร เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องซักล้าง ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ มีมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ผ้าม่าน เตียงนอน ผ้าปูที่นอน ที่นอนนะครับ ตู้เตียง ชั้นวางทีวี เฟอร์นิเจอร์มากมายนะครับ ตามที่ภาพท่านเห็นนะครับ ให้หมดเลยครับ โรงรถจอดได้ 2 คันนะครับ เป็นบ้านที่วัสดุได้มาตรฐาน เพราะเป็นบ้านในโครงการ มีระเบียงพักผ่อนชมวิวดอยสุเทพนะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ หลังบ้านไม่ติดใครครับ ราคา 6,800,000 บาทครับ ฟรีโอนนะครับ อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ศูนย์ราชการสนามกีฬา เดินทางแค่ 5 นาทีนะครับ 3 นาที หรือ 15 นาทีแค่นั้นนะครับ มีความสะดวกสบายในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถนนรอบบ้านเดินทางไปมาสะดวกด้วยถนน4เลนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ108 Channel จะสรรหาบ้านและที่ดินสวยๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เสมอนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม การกดแชร์หรือการกดไลค์โดยเฉพาะการกดไลค์นะครับ จะเป็นการบันทึกวิดีโอคลิปนี้อยู่ในช่องของท่านผู้ชมนะครับ เพื่อสะดวกที่จะดูย้อนหลัง และเพื่อการตรวจสอบในวิดีโอที่ท่านผู้ชมชื่นชอบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามและโทรมาถามไทย เป็นกำลังใจที่ดีเรื่อยมา คนทำงานมากมายปัญหา จะฟันฝ่าอุปสรรคใหญ่น้อย108 Channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม